สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา รีวิว เรื่องของการตัดผ้า ในจำนวนมากๆให้ดูนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดเป็นผ้าสบงให้ดูนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นตัดในจำนวน หกผืนครับว่า ในการตัดผ้าในจำนวนมากๆนั้น เราจะมีวิธีการตัดอย่างไรครับ ครับก่อนอื่นเราก็จะมาดู เรื่องโต๊ะตัดผ้าก่อนครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะตัดผ้าที่เราทำขึ้นเองนะครับ มันก็จะมีเข็มเนี่ย อันนี้เป็นเข็มสำหรับเสียบผ้า นะครับ ด้านโน้นก็ เริ่มจากด้านโน้นมาถึงด้านนี้ เราจะใช้ตลับเมตรวัดจากเข็ม เริ่มต้นมาถึงเข็ม ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะใช้จากเข็มโน้นมาถึงเข็มนี้ยาวกี่เซน ตามความยาวของงานที่เราต้องการนะครับ ครับผมหลังจากที่เราวัด ความยาวของ เอ่อ เข็มเสร็จแล้วครับ ความห่างของเข็มเสร็จแล้วว่า ขนาดเท่าไหร่นั้น เราก็จะพลิก พื้นโต๊ะขึ้นให้มันอยู่แนวตั้ง เพราะว่าโต๊ะตัวนี้พลิกให้อยู่แนวตั้งได้นะครับ แล้วเราก็จะปักผ้าเข้าไปในเข็มจำในจำนวนที่ เราต้องการ อันนี้เราตัดทีละครึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นผ้าสบงความยาวที่ สองเมตรห้าสิบครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งของสองเมตรห้าสิบก็ประมาณ เมตรนิดๆนะครับ ครับ ครับ หลังจากที่เรา พลิกพื้นโต๊ะขึ้นแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ก็เราเราก็จะมองเห็นเข็มนะครับ อยู่ในลักษณะอย่างนี้ คราวนี้เราก็จะเอา ผ้าที่เราจะตัดนะครับ นะครับ นำไปปักไว้ ที่เข็มครับ ปักที่เข็มแรก แล้วก็มาเข็มสุดท้ายที่เราตำแหน่งที่เราวัดไว้เมื่อกี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับ เป็นจำนวนเยอะๆ ถ้าผ้าเยอะเราก็ใส่ไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่ผ้า ไปตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ เรา ทีนี้เราก็ทำการจัดเรียง จัด ให้ ปลายผ้า ให้มันเท่ากันนะครับ ทางด้านล่าง ด้านบนมันก็จะเท่ากัน เพราะว่ามันอยู่ในเข็มครับ ในลักษณะอย่างนี้ครับ เข็มตัวนี้ก็จะเป็น เหล็ก นะครับ เป็นน็อตยาวๆ แล้วผมก็ทำการกลึงให้มันเป็นเหมือนเข็มนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวน็อตตัวเมียยึดไว้ เวลาเราขยับ เราจะเอากี่เส้น แล้วเราจะเอา สมมติว่าเราจะตัดจีวรนะครับ ก็จะวัด สองเมตร หรือว่าสองเมตรสิบ ก็แล้วแต่ขนาด ที่เราจะต้องการใช้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเราเรียง เราจัดเรียงเสร็จผ้าให้เท่าๆกันอย่างนี้นะครับ บางเนี่ยมันจะเป็น เราก็จะเรียงแล้วก็รีดขึ้นรีดลง ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านโน้น ด้านโน้นก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บ แผ่นโต๊ะตัวนี้เราก็จะวางลงให้มันอยู่ใน ลักษณะเดิมของมันนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ผ้าที่เรา ผ้าตัวนี้มันก็จะลงไปตาม ตามไม้ไม้พื้นโต๊ะตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ผ้าที่เหมือนกับว่าที่เราปูในบนโต๊ะจำนวนมากๆแล้วก็ได้เสมอกัน ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่าง แล้วเราก็จะได้ทำ ขั้นตอนในการตัดต่อไปครับ ครับขั้นตอนนี้เราก็จะวาง พื้นโต๊ะลงให้มันอยู่ในลักษณะเดิมของมันแล้วเราก็จะได้ผ้ามาในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับเหมือนเราเหมือนเราปูผ้านะครับ เหมือนเราปูผ้า เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็น ถ้าเป็นเสื้อผ้า เขาก็จะเอา pattern มาวาง เอา pattern มาวางแล้วก็วาด ตามแบบ pattern ก็คือแบบวาดวาด เป็นลวดลายเป็นส่วนแขนส่วนคอส่วนหน้าส่วนหลังก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะใช้เครื่องตัดผ้านะครับตัดตามเส้นที่เราวาดแต่ ตัวนี้มันมันไม่ต้องใช้ pattern นะครับเพราะว่ามันมันเป็นการตัด เส้นตรงอย่างเดียวครับ เราใช้ไม้บรรทัดวัดหรือสายวัดวัด ส่วนหัวส่วนท้ายแล้วขีดเป็นเส้นตรงแล้วก็ตัดตามเส้นเลยครับเพราะว่ามันไม่มีไม่มีส่วนโค้งส่วน อะไรตรงไหนนะครับ ครับพอมาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วเราก็จะมาดู เราก็ตีเส้นไว้แล้วครับอันนี้อันนี้เป็นส่วนอนุอนุวาตลายลายขวางนะครับ ซึ่งเราก็จะ ตีเส้นตรงนี้ไว้ทำไมถึงทำอย่างนี้ครับเพราะว่าตรงนี้เราก็จะเจียนทิ้งก่อนเพื่อให้มันเสมอครับ เพราะว่า ผ้าที่เราใส่ไปมันไม่เท่ากันครับมันมันมัน มันต่างกันประมาณ สองสาม มิลถึงห้ามิลนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเผื่อผ้าไว้หนึ่งเซนเพื่อที่จะทำการเจียนตรงนี้ออก อันนี้คือส่วนอนุวาตเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดด้วยเครื่องตัดผ้า นะครับ เป็นเครื่องขนาดเล็กนะครับ เจียนออกให้เราดูก่อนครับ ครับ พอเราตัดเสร็จแล้วก็จะได้ผ้าที่เสมอกันนะครับ นี่มันมันเป็นผ้าที่มันยับมาแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ เสมอกันครับ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นอนุวาตด้านลายขวาง ก่อนนะครับอันนี้คือ เราใส่ผ้าไปเท่าไหร่เราก็จะได้อนุวาตครบตามเท่านั้นนะครับจะไม่มี จะไม่ไม่เสียเศษนะครับ จะเสียเศษก็ต่อเมื่อเป็นที่เราเจียนถึงอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ผ้าเศษที่ใช้ใช้ใช้อะไรไม่ได้ครับเป็นเป็น เป็นเศษครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการ ตัด ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น ตามขัน เขาเรียกว่าขันนะครับเป็นเป็นชิ้นที่จะต้องมาเย็บต่อกัน เพื่อให้ถูกต้องตามหลัก วินัยนะครับ อันดับแรกก่อนที่จะไปไปไปตัดเป็นขันแล้วก็จะมาเจียน ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า อนุวาต ลายยาวครับ ลายยาวตามเนื้อผ้า ออกหนึ่งด้านก่อน เพราะว่า เราได้อนุวาตลายลายขวางแล้ว ครบครบทุกอันแล้ว ส่วนอนุวาตลายยาวเราก็จะมาตีเส้น แล้วก็ตัด พอตัดตัวนี้เสร็จเราถึงจะมาทำเป็นขันได้ อันนี้จะเป็นแบบห้าขันนะครับ ส่วนผ้าตัวนี้อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอนุวาตลายยาวเหมือนกันเพียง ที่ที่ที่มันยังต้องเอามาใช้กับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ครบ ผ้าชิ้นหนึ่งก็จะได้แค่ชิ้นเดียวครับ แต่อนุวาตมันมันจะต้องใช้สองชิ้น ต่อหนึ่งผืน ครับ ก็จะประมาณลักษณะนี้นะครับเวลาตัดผ้า ไม่ว่าจะเป็นจีวรไม่ว่าจะเป็นสังฆาติไม่ว่าจะเป็นสบงก็ผมก็จะทำในลักษณะอย่างนี้เป็นจำนวนมากๆสถิติที่ผมเคยทำโดยใช้โต๊ะตัวนี้ผมเคยตัดจีวรได้ต่อหนึ่งโต๊ะ จำนวนแปดสิบผืนครับ นั่นนั่นคือหนึ่งโต๊ะคือคือยก พลิกขึ้นมาปุ๊บแล้วเราใส่ผ้าเข้าไปใส่ไปใส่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  ก็จะได้จีวรประมาณแปดสิบผืนเท่าที่เคยทำคราวนี้พอผ้ามันเยอะขึ้นน้ำหนักมันก็เยอะ นะครับ ก็เลยลดลงมาเหลือประมาณสี่สิบผืนนะครับ เพื่อเวลาการยกขึ้นยกลงมันจะได้ไม่ทำให้เราออกแรงเยอะ <coughs> แล้วก็ความแม่นยำในการที่ใส่ผ้าน้อยลงมันก็จะแม่นยำดีกว่าการใส่ผ้าเยอะ เพราะว่าถ้าใส่ผ้าเยอะปุ๊บบางทีผ้ามันยับมันก็ทำให้ความยืดหยุ่นไม่เท่ากันนะครับ จะทำให้ด้านปลาย ด้านปลายโน่นกับปลาย มันไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนเกร็ดความรู้ในการตัดผ้าในลักษณะนี้ผมก็ได้ เ, เรียนรู้มาจาก คนที่อยู่ในชุมชน ใจกลางกรุงเทพนะครับในย่านเสาชิงช้าเขาเขาเขามาสอนผมอีกทีครับเขาก็ถ่ายทอดมาให้ผมอีกทีผมก็มา ปรับประยุกต์ใช้ กับตัวเองนะครับ โดยการสร้างทำโต๊ะตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ ใช้มาโต๊ะตัวนี้ใช้มาประมาณ กี่ปีแล้ว น่าจะสิบปีแล้วครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีงบทำใหม่เพราะว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่งานเราก็น้อยลงนะครับ เมื่อก่อนเราก็ตัดทีเป็นร้อยร้อยผืนนะครับ วันหนึ่งก็ตัดได้เป็นร้อยร้อยผืนนะครับ แต่ พอณปัจจุบันนี้เรางานเราน้อยลงเราก็เลย ไม่สามารถที่จะทำ คลิปวิดีโอให้ดูได้นะครับเพราะว่า เราก็เพิ่ง เริ่มทำ YouTube ใหม่นะครับครับครับก็ขอ ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการตัดเย็บผ้าไตรจีวรให้ดูอีกครับ สวัสดีครับ